ขอเจริญพรท่านผู้รับฟัง เสาร์ที่หกพฤศจิกายนสองห้าหกสี่ บัดนี้ ถึงเวลารายการธรรมะจากสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย เก้าสิบหกจุดเจ็ดห้า ชั่วโมงนี้เป็นชั่วโมงที่ยี่สิบเก้าของพระไตรปิฎกเล่มที่สิบสาม เล่มที่สิบสามมีอรรถกถาอธิบายความมีสองเล่ม คือเล่มยี่สิบ และเล่มที่ยี่สิบเอ็ด เล่มยี่สิบนั้นจะให้จบในวันเสาร์หน้าคือเสาร์ที่สิบสามที่จะถึงนี้ ชั่วโมงนี้เป็นพระสูตรข้อที่ สองห้าหก มีชื่อว่าสมณมุนดิกาสูตร เรื่องอุคาหมานะปริพาชก ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้า ประทับอยู่ณพระวิหารเชตวันอารามของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีเขตเมืองสาวัตถี สมัยนั้นปริพาชกชื่อว่าอุคาหมานะ ผู้เป็นบุตรของนางสมณมุนติกา พร้อมด้วยปริพาชกบริษัทหมู่ใหญ่ประมาณห้าร้อย อาศัยอยู่ณอารามของพระนางมัลลิการาชเทวี ในตำบลเอกสารา ชื่อว่าตินดุกาจิระ แวดล้อมด้วยแถวต้นมะพร้าว เป็นที่ประชุมแสดงลัทธิของนักบวชทั้งหลายพศสองพันห้าร้อยสี่ผู้ใหญ่ดีตีกองประชุม ในว่าในที่นั้น พวกพราหมณ์เริ่มต้นด้วยปกิตารุขพราหมณ์ โปครสาติพราหมณ์ พวกนี้คน และพวกนักบวชมีอาเจรกพวกที่มนุ่งผ้าเป็นต้น ประชุมประกาศ สนทนา แสดงลัทธิของตนของตน เฮ้ มันที่ซ้ำใดเบิ่งของข่อย เบิ่งของข่อยแน่ ฉะนั้นอารามจึงได้มีชื่อว่าสยัปปวาทกะ ที่ประชุมแสดงลัทธิ <coughs> ก็เพราะที่นั้นมีศาลาอยู่หลังเดียวแต่ก่อนมานะ ภายหลังจึงได้สร้างไว้หลายหลังพอได้อาศัยปริพาชกว่าโปธปาทะผู้มีบุญมาก ที่เรียกว่าเอกสารา เอกสาราโดยใช้ชื่อตามความหมายศาลาหลังเดียวนั่นเอง ศาลาหลังนี้เป็นสวนของพระราชเทวีของพระเจ้าปเสนทิโกศลพระนามว่านางมาริกา ดาดาด้วยดอกไม้ผลไม้ เพราะทำให้เป็นอารามจึงเรียกชื่อว่าอารามของพระนางมาริกา อุคหปริพาชก ได้อาศัยอยู่ในอารามของพระนางมาริกาเป็นที่สบาย ครั้งนั้นช่างไม้ผู้หนึ่งชื่อว่าปัญจังคะ ออกจากเมืองสาวัตถี เพื่อที่จะเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า แต่ได้มีความดำริว่า เวลานี้ เป็นเวลาที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ตอนเที่ยงวันนี้ ทรงสำรวมจิตจากอารมณ์มีรูปเป็นต้นนั้นๆ หลีกเร้นอยู่ ถึงความเป็นผู้อยู่พระองค์เดียว ด้วยความยินดีในฌาน มันบ่แม่นยามตัวนี่แม่ แล้วก็บ่แม่นมอง แล้วก็ไม่ใช่ที่จะเข้าไปหาภิกษุทั้งหลาย ผู้อยู่ปราศจากนิวรณ์แม้เพียงความคิด ย่อมมีแก่ภิกษุผู้นึกผู้มนสิการอยู่ จิตย่อมฟูย่อมเจริญ ได้มาแล้วเอาจังซี่ดีกว่าเว้ย แวะเข้าไปหาอุคาหะปริพาชกดีกว่า สมัยนั้นอุคาหะมานะปริพาชก กำลังแผดเสียงแย่งกันพูดคอเป็นเอ็น เสียงไผ่นอสั่งมาดังวอนวอน เสียงดังไปถึงหน้าวัดเลย ซึ่งกำลังพูดถึงเรื่องติรฉานกถาหลายประการ คือพูดถึงเรื่องภัยเรื่องข้าวเรื่องน้ำเรื่องญาติเรื่องสถานการณ์บ้านเมืองเรื่องความเจริญและความเสื่อม ได้มองเห็นนายช่างไม้ชั่วปัญจังคะซึ่งกำลังมาแต่ไกล สัวสัว เบาๆเสียงก่อน เงียมาแล้ว เหยื่อมาแล้ว นายช่างไม้ปัญจังคะผู้เนี่ย เป็นหนึ่งในบรรดาสาวกของพระสมณโคดม ชอบเสียงเบา ได้รับการแนะนำให้มีเสียงเบา จึงได้พากันนิ่งอยู่ คิดว่าคราบดีท่านเนี้ยเป็นคนปัญญาอ่อน ไขว่สีร่างสมอง ด้วยธรรมกถาแล้วจะกระทำให้เป็นสาวกของเรา นายช่างไม้ก็ได้เข้าไปหาอุคหะมานะปริพาชก วิภาชกได้กล่าวว่า เราบัญญัติบุคคล ผู้ประกอบด้วยธรรมสี่ประการ ว่าเป็นผู้มีกุศลสมบูรณ์มีกุศลอย่างยิ่ง เป็นสมณะถึงภูมิปฏิบัติอันอุดม ไม่มีใครจะรบให้ชนะได้ด้วยวาจา คือบุคคลในโลกนี้ หนึ่งผู้ไม่กระทำกรรมชั่วด้วยกาย สองผู้ไม่กล่าววาจาชั่ว สามผู้ไม่ดำริถึงความดำริชั่ว สี่ผู้ไม่เลี้ยงชีพชั่ว ส่วนนายช่างไม้ก็ไม่ยินดีไม่คัดค้าน เพราะสำคัญว่า ธรรมดาพวกเดรัจฉีทั้งหลาย ฮู้แน่บ่ฮู้แน่ พากันเว้าทรงเด็ด ซุ่มบ่เป็นตาสิแตกเอ้ย จึงได้ลุกขึ้นจากอาสนะหลีกไปด้วยคิดว่า ดีแล้วค่อยสิได้ฮู้จัก เนื้อความแห่งภาษิตนี้ในสำนักของพระผู้มีพระภาคเจ้า จึงเข้าไปกราบทูลเล่าเรื่องของการเจรจา พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ตรัสว่า เอ้ยถ้ามันเป็นได้จังสันอีหลี เด็กอ่อนที่ยังนอนหงายอยู่ ก็จะเป็นผู้มีกุศลสมบูรณ์ มีกุศลอย่างยิ่ง เป็นสมณะถึงภูมิปฏิบัติอันอุดมไม่มีใครรบชนะได้ด้วยวาจา เด็กอ่อนที่ยังนอนหงายอยู่นะ เขาไม่มีความรู้วิเศษวิโสว่า กายของตนหรือกายของผู้อื่น ย่อมมีเพียงกายดิ้นกระเดวกระเดว ด้วยการสัมผัสเถาวัลย์บนที่นอนหรือโดนถูกเลือดกัด นอกจากนั้นแล้ว เด็กน้อยก็บ่มี การกระทำทางกายอย่างอื่น อันหนึ่งกรรมนั้น จะเกิดมี จะเกิดมีได้ก็ด้วยจิตอันประกอบด้วยกิเลสเท่านั้น เด็กน้อยที่ยังนอนหงายอยู่นะ เขาจะรู้ความต่างกันว่า เป็นมิจฉาวาจา หรือเป็นสัมมาวาจาก็ไม่มี ฟังนะ อย่าเที่ยวสอนให้เด็กมันพูดอะไร เด็กน้อยมันขี่ตัวบ่เป็น นอกจากจะมีเพียงการร้องไห้ของเด็กอ่อนที่หิวและกระหาย แม้กรรมนั้นจะเกิดมีผลได้ ก็ด้วยจิตที่ประกอบด้วยกิเลสเท่านั้น เด็กน้อยที่ยังอ่อนนอนหงายอยู่จะรู้ความต่างว่ามิจฉาสังกัปปะ สัมมาสังกัปปะก็ไม่มี จิตของเด็กอ่อน เด็กน้อยมันเล่นหยังบ่ฮู้จักคิด การคิดมีอารมณ์ในอดีตนั้นเป็นไป เด็กอ่อนมาจากนรก ระลึกถึงความทุกข์ในนรก นึกถึงไอ้สามง่ามที่ใช้แทงอ่ะก็ย่อมร้องไห้ มาจากเทวโลก ระลึกถึงสมบัติในเทวโลกย่อมหัวเราะ ไม่ใช่นั่งขำบ้องกัญชานะ กรรมแม้นั้นย่อมเกิดมีผลได้ มีได้ก็ด้วยจิตที่ประกอบด้วยกิเลสเท่านั้น เด็กน้อยที่เด็กน้อยอ่อนที่ยังนอนหงายอยู่ เขาจะรู้ความต่างกันว่า มิจฉาชีพสัมมาชีพก็ไม่มี เด็กอ่อนเหล่านั้นชื่อว่า ยังเป็นทารก เมื่อมารดาให้ดื่มนม ผมไม่ดื่ม ในเวลาที่มารดานะ ไปจัดแจงงานอย่างอื่นก็มาข้างหลังอยากจะดื่มนม มีแต่กวนใจซื่อๆมิจฉาชีพอย่างอื่นพ้นจากนี้ก็ไม่มี เมื่อเป็นเหมือนอย่างคำของอุคาหะมานะปริพาชก เด็กอ่อนที่กำลังนอนหงายอยู่ก็จะเป็นผู้มีกุศลสมบูรณ์มีกุศลอย่างยิ่ง เป็นสมณะถึงภูมิปฏิบัติอันอุดมไม่มีใครรบให้ชนะได้ด้วย วาจา ค่อยกับบัญญัติคือกัน เราบัญญัติบุคคลผู้ประกอบด้วยธรรมสิบประการว่าเป็นผู้มีกุศลสมบูรณ์ มีกุศลอย่างยิ่งเป็นสมณะผู้ถึงภูมิปฏิบัติอันอุดมไม่มีใครรบได้ด้วยวาจา ข้อที่ศีล ข้อที่ศีลเหล่านี้เป็นกุศลเป็นอกุศลหรือเป็นกุศล ศีลนั้นมีสมุฏฐานเกิดขึ้นแต่จิตนี้ ดับมัดเกี้ยงมินลิ้น ในที่นี้ คือในการละทุจริตนี้เพราะได้บรรลุโสดาปัตติผล ผู้ปฏิบัติอย่างนี้ชื่อว่าปฏิบัติเพื่อความดับ มดเกี้ยงมิลินแห่งศีลที่เป็นอกุศล เรากล่าวว่า มันนาหูสมควรหู ข้อที่ความดำริเหล่านั้น เป็นอกุศล หรือเป็นกุศล ความดำรินั้นก็มีสมุฏฐานแต่จิตนี้ สัญญาแม้สามีเนกขัมมสัญญาเป็นต้นอันเนี้ย เป็นสัญญาเกิดร่วมกับกามาวจรกุศลจิตแปดดวง ผู้ปฏิบัติอย่างนี้ชื่อว่าปฏิบัติเพื่อความดับแห่งความดำริที่เป็นอกุศลเราก็กล่าวว่า มันนาหูมันสมควรหู เพราะว่าเพราะว่าความดำริที่เป็นอกุศล ย่อมดับ อย่างบ่มีเหลือ เพราะการบรรลุอรหัตผล อรหัตผลอันประกอบด้วยทุติยฌาน ข้อศีลที่เป็นอกุศลนั้น เป็นไฉน กายกรรมวจีกรรม เป็นอกุศล การเลี้ยงชีพชั่ว เรานี้เราเรียกว่า ศีลเป็นอกุศล ก็ศีลเป็นอกุศลเหล่านี้มีอะไรเป็นสมุฏฐาน มีจิต จิตเป็นสมุฏฐาน แล้วจิตมันเป็นไฉน ถึงจิตเล่า ก็มีมากมายหลายอย่างต่างประการ จิตใดมีราคะโทสะโมหะ จิตนั้นเป็นอกุศล มีจิตนี้เป็นสมุฏฐาน ข้อศีลเป็นอกุศลเหล่านี้ ดับลงหมดสิ้น เกลี้ยงมิลิน อยู่หม่องไหน เราได้กล่าวแล้วว่า ภิกษุในธรรมวินัยนี้ ละกายทุจริต เจริญกายสุจริต ละวจีทุจริตเจริญวจีสุจริต ละมโน ทุจริตเจริญมโนสุจริต ละมิจฉาอาชีวะ เลี้ยงชีพด้วยสัมมาอาชีวะ ศีลที่เป็นอกุศลเหล่านั้น ดับลงหมดสิ้นเกลี้ยงมิลิน ในเพราะการละ สิ่งเหล่านี้ ภิกษุในธรรมวินัยนี้ยังจะให้เกิดพยายามปรารภความเพียร ประคองจิตให้ตั้งมั่น เพื่อยังอกุศลธรรมอันลามก ที่ยังไม่เกิดขึ้น ก็อย่าใส่ให้มันเกิด อันที่มันเกิดมาแล้วก็พยายามละให้ได้ ยังฉันให้เกิดพยายามปรารภความเพียรประคองจิตตั้งมั่น เพื่อยังสมถะ และวิปัสสนาที่ยังไม่เกิดให้มันเกิดขึ้น สมถะวิปัสสนาที่เกิดมาแล้ว ก็พยายามปรารภความเพียรประคองจิตให้ตั้งมั่น เพื่อความไม่เลือนหายเพื่อความเจริญยิ่ง เพื่อความเต็มเปี่ยมแห่งสมถะและวิปัสสนาที่เกิดขึ้นมาแล้ว ก็ความดำริเป็นอกุศลเป็นไฉน ความดำริในกามในความพยาบาท ความดำริในการเบียดเบียน เรานี้เรากล่าวว่าความดำริเป็นอกุศล ก็ความดำริเป็นอกุศลนี้ มีอะไรเป็นสมุฏฐาน สัญญา มีสัญญาเป็นสมุฏฐาน แล้วสัญญาเป็นแนวใดเราขน้อย แม้สัญญาเราก็มากมายหลายอย่างต่างประการ สัญญาใดเป็นสัญญาในกามในพยาบาทในการเบียดเบียน ความคิดที่เป็นอกุศลมีสัญญานี้เป็นสมุฏฐาน ก็ความดำริเป็นอกุศลเหล่านี้ ดับลงหมดสิ้น ตายแงแก่อยู่หมู่ใด เรากล่าวได้ว่าภิกษุในธรรมวินัยนี้ สงัดแล้วจากกามสงัดจากอกุศลธรรม ได้บรรลุปฐมฌานนี่แหละปฐมฌานนี่แหละ มีวิตกมีวิจารมีปีติและสุขเกิดแต่วิเวกอยู่ ซึ่งมีปฐมฌาน เป็นที่ดับตายแงแก่แห่งความดำริอันเป็นอกุศล คอยบัญญัติบุคคล ผู้ประกอบด้วยธรรมสิบประการว่าเป็นผู้มีกุศลสมบูรณ์ มีกุศลอย่างยิ่งเป็นสมณะถึงภูมิอนุดม ไม่มีใครรบชนะได้ด้วยวาจา ภิกษุในธรรมวินัยนี้ เป็นผู้ประกอบด้วยองค์สิบคือหนึ่ง เป็นสัมมาทิฏฐิสองสัมมาสังกัปปะสามสัมมาวาจา สี่สัมมากัมมันตะห้าสัมมาอาชีวะ หกสัมมาวายามะเจ็ดสัมมาสติแปดสัมมาสมาธิเก้าสัม มาญาณ สิบสัม มาวิมุตติ ชื่อว่าผู้ปฏิบัติเพื่อดับ จนถึงอรหัตมรรค แต่ความดำริ ความดำริที่เป็นอกุศลเหล่านั้น ชื่อว่าเป็นอันดับตายแง่แก่ด้วยการบรรลุผลจบกันแล้วพระสูตรข้อนี้ ไปต่อกันนี่พระสูตรข้อที่สามหกเจ็ด พระสูตรข้อนี้มีชื่อว่า จุลสุกุรุทายีสูตร สุกุรุทายีปริพาชก คนชื่อว่าอุทายีในพระไตรปิฎกนี้มีอยู่สามคน หนึ่งสุกุรุทายีปริพาชกบุคคลผู้นี้ สองพระโลรุทายีผู้เป็นต้นกำเนิดแห่งการบัญญัติสิกขาบทมากมาย สาม การุทายีอมาตย์ มาฟังกันเลย ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณพระวิหารเวรุวันเขตเมืองราชคฤห์ สมัยนั้นปริพาชกชื่อว่าสุกุรุทายี อยู่ในปริพาชการามพร้อมด้วยบริษัทหมู่ใหญ่ ครั้งนั้นเวลาเช้า พระผู้มีพระภาคเจ้าคิดจะเข้าไปบิณฑบาตยังกรุงราชคฤห์แต่ก็คิดว่ายังเป็นเวลาเช้า จึงได้แวะเข้าไปหาปริพาชกชื่อว่าสุกรุทายี สมัยนั้นได้นั่งสนทนาปริพาชกได้นั่งสนทนากับพวกบริษัทหมู่ใหญ่ ซึ่งกำลังพูดถึงเรื่องเดรัจฉานกถาต่างเรื่องด้วยเสียงกันอื้ออึงอึกกระทึก พอเห็นพระผู้มีพระเจ้ากำลังเสด็จมาแต่ไกล ครั้นแล้วจึงได้ห้ามบริษัทของตนให้สงบ ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ขอเชิญเสด็จมาเถิด เสด็จมาดีแล้ว โดนหลายเติบกลัวสิได้มา ขอเชิญประทับนั่งนี่นะครับหมองนั่งจัดไว้แล้ว พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสถามว่า เมื่อตะกี้พวกท่านประชุมสนทนาเรื่องอะไรกัน โอ้เรื่องที่ประชุมสนทนากันเมื่อกี้งดไว้เลยไม่ต้องพูด เมื่อเวลาที่ข้าพระองค์ ไม่ได้เข้าไปหา บริษัทหมู่นี้ก็จะนั่งคุยกันเรื่องเดรัจฉานกถาคุยกันต่างๆเรื่อง แต่เมื่อเวลาที่ข้าพระองค์เข้าไปหาแล้ว บริษัทหมู่นี้ก็จะนั่ง มองดูแต่หน้าข้าพระองค์ ด้วยความประสงค์ว่า ท่านอาจารย์อุทายี พระสมณะโคดมนะ คงจะตรัสภาสิทธิธรรมะข้อใดแก่ท่านนะเนาะ เราทั้งหลายจะฟังธรรมะข้อนั้น และเมื่อเวลาพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จเข้าไปหา ทั้งข้าพระองค์และบริษัทหมู่นี้ก็นั่งมองดูพระพักตร์ ของพระผู้มีพระภาคเจ้าด้วยความประสงค์ว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าจักพาสิทธรรมแก่เราทั้งหลาย พระมีพระภาคเจ้าก็ตรัสว่า เอาถ้าอย่างนั้นนะ ปัญหานะ จงปรากฏแก่ท่าน ซึ่งเป็นเหตุ ที่จะให้ธรรมเทศนาปรากฏแก่เรา ปริพาชกก็กราบทูลว่า วันก่อนๆหลายวันมาแล้ว ท่านสัพพัญญูสัพพทัสสาวี ผู้สารพัดรู้ สารพัดเห็น มาติยมาปฏิญาณความรู้ความเห็นอันไม่มีส่วนเหลือว่า เมื่อเราเดินอยู่ก็ดีหยุดอยู่ก็ดีหลับไปแล้วหรือจะตื่นขึ้นก็ดี ความรู้ความเห็น ปรากฏอยู่ตลอดเสมอร่ำไป พอถูกข้าพระองค์ถามปัญหาปรารภถึงขันในส่วนอดีต ก็เอาเรื่องอื่นๆมาพูดกลบเกลื่อน ออกไปนอกเรื่อง แล้วก็ทำความโกรธความไม่พอใจให้ปรากฏ ข้าพระองค์จึงเกิดสติปรารภพระผู้มีพระภาคเจ้าเท่านั้นว่า ผู้ฉลาดในธรรมเหล่านี้จะเป็นผู้ใดเรา จะต้องเป็นพระผู้มีพระภาคเจ้าแน่นอน ต้องเป็นพระสุคตนั่นแหละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ที่บอกว่าผู้รู้ผู้สารพัดรู้สารพัดเห็นอันนั้นเขาเป็นใคร ท่านผู้นั้นคือนิครนนาฏบุตร พระผู้มีพระภาคเจ้าก็เลยตรัสว่า ดูก่อนอุทายี ผู้ใดระลึกถึงชาติก่อนได้เป็นอันมากสองชาติบ้างสามชาติบ้างพร้อมทั้งอาการพร้อมทั้งอุเทศ ผู้นั้นน่ะควรถามปัญหาปารภขันธ์ ส่วนอดีตกับเรา หรือเราก็ควรจะถามปัญหาปารภขันธ์ส่วนอดีตกับผู้นั้น ผู้นั้นจะพึงยังจิตของเราให้ยินดี ด้วยการพยากรณ์ปัญหาปารภขันธ์ส่วนอดีต หรือเราจะยังจิตเขาให้ยินดีด้วยการพยากรณ์แบบนั้น ผู้ใดเพิ่งเห็นหมูสัตว์ที่กำลังจุติกำลังอุบัติเร็วปราณีตมีผิวพรรณดีมีผิวพรรณทรามได้ดีตกยาก ด้วยที่พระจักขุอันบริสุทธิ์ ผู้นั้นควรถามปัญหาปารภขันธ์ถึงส่วนในอดีตกับเรา เราก็ควรจะถามปัญหาปารภขันธ์ส่วนอดีตกับผู้นั้น ผู้นั้นจะพึงยังจิตของเราให้ยินดี ด้วยการพยากรณ์ปัญหา ปารภส่วนนั้น ดูก่อนอุทายี แต่จงได้งด จงได้งดขันธ์ส่วนอดีตไว้ก่อนเราจะแสดงธรรมแก่ท่านว่า เมื่อเหตุนี้มีผลนี้จึงมี เพราะเหตุนี้เกิดผลนี้จึงเกิด เมื่อเหตุนี้ไม่มีผลนี้จึงไม่มีเพราะเหตุนี้ดับผลนี้จึงดับ อุทายีก็ทูลถามว่า แม้แต่อัตภาพของข้าพระองค์ที่เป็นอยู่ในบัดนี้ ข้าพระองค์ยังไม่สามารถ จะระลึกถึงได้พร้อมทั้งอาการพร้อมทั้งอุเทศเลย ฉะไหนจะระลึกไปถึงชาติก่อนได้เป็นอันมากเรา เดี๋ยวนี้นะ แม้แต่ปีศาจผีกระหังธรรมดาธรรมดาข้าพระองค์ยังไม่เห็นเลย ฉะนั้นจะรู้จะเห็นหมูสัตว์ที่กำลังจุติที่กำลังอุบัติเร็วประณีตด้วยทิพะจักขุได้เรา คำที่พระผู้มีพระเจ้าตรัสอย่างนี้บอกว่า ขอจงได้งดขันส่วนอดีตและอนาคตไว้เราจะแสดงธรรมแก่ท่าน ฉะนั้นข้าพระองค์จะเพิ่งยังจิตของพระผู้มีพระภาคเจ้า ให้ยินดีด้วยการพยากรณ์ปัญหาในลัทธิของอาจารย์ตนได้เรา อ๋อแล้วลัทธิของอาจารย์ท่านท่านว่าไว้อย่างไร ท่านมีอยู่ว่า นี่เป็นวรรณะอย่างยิ่งนี้เป็นวรรณะอย่างยิ่ง อ๋อแล้ววรรณะอย่างยิ่งเป็นไฉน วรรณะใดที่มีไม่มีวรรณะอื่นยิ่งกว่าปราณีตกว่า วรรณะนั้นเป็นวรรณะอย่างยิ่ง แล้ววรรณะไหนที่ไม่มีวรรณะอื่นยิ่งกว่าปราณีตกว่า เอาก็ก็วรรณะใดไม่มีวรรณะอื่นยิ่งกว่าปราณีตกว่าวันนั้นเป็นวรรณะอย่างยิ่ง ดูก่อนอุทายี ท่านกล่าวว่าวรรณะใดไม่มีวรรณะอื่นยิ่งกว่าหรือประณีตกว่าวันนั้นเป็นวรรณะอย่างยิ่ง วาจาของท่านมันต้องขยายมันยืดท่านไม่ชี้แจงวรรณะนั้นเลย เปรียบเสมือนบุรุษพึงกล่าวอย่างนี้ว่า เราปรารถนาความรักใคร่ในนางปทชนะกัลยาณีในชนบท คนทั้งหลายได้ถามเขาว่าพ่อ นางชนะปทกัลยาณีที่พ่อปรารถนารักใคร่นั้น พ่อรู้จักหรือว่า เป็นนางกษัตริย์หรือนางพราหมณ์มะนี่ เมื่อถูกถามเขาเขาพึงตอบว่าหาไม่ได้ คนหลายพึงถามว่า เขาเป็นคนมีวรรณะอย่างนี้หรือมีโคตรอย่างนี้หรือ เมื่อถูกถามเขาก็พึงตอบว่าหาไม่ได้ อ้าว เขาเป็นคนสูงคนเตี้ยคนต่ำดำต่ำล่ำสันอยู่บ้านนู้นหรือนิคมนู้นเหรอ เมื่อถูกถามเขาก็ตอบว่าหาไม่ได้ คนทั้งหลายเพิ่งกล่าวกับเขาว่า ท่านรักใคร่หญิงที่พ่อไม่รู้จักที่ไม่เคยเห็นหรือ เมื่อถูกถามอย่างนี้เขาก็เพิ่งตอบว่าเออแม่นแล้ว อุทายีเธอจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน เมื่อเป็นเช่นนี้คำกล่าวของบุรุษนั้นถึงความเป็นคำที่ใช้ไม่ได้ไม่ใช่หรือ แน่นอน มันเป็นอย่างนั้น เธอก็ฉันนั้นเหมือนกัน กายูแต่ว่าวันนะใดมีวันนะอื่นยิ่งกว่าปราณีตกว่าวันนั้นเป็นวันนะอย่างยิ่งแต่ไม่ชี้แจงถึงวันนะนั้น เปรียบเสมือนแก้วไพฑูรย์อันงดงาม แปดเหลี่ยมที่นายช่างเจรไนไว้เป็นอย่างดี เขาวางไว้บนผ้ากำพลแดงย่อมส่องแสงสว่างวาวับ ตัวตนมีวรรณะฉัน ตัวตนมีวรรณะฉันนั้นเมื่อเกิดย่อมเป็นของที่ไม่มีโรค ดูก่อนทายีเธอจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน แก้วไพฑูรย์ แก้วไพฑูรย์กับแสงหิ่งห้อยในเวลากลางคืน สองวรรณะนี้วรรณะไหนงามกว่าและประณีตกว่า เมงหิ่งห้อยในเวลากลางคืนงามกว่าประณีตกว่า เมงหิ่งห้อยในเวลากลางคืนกับประทีปน้ำมันในเวลากลางคืนอันไหนจะประณีตกว่า ประทีปในเวลากลางคืนงดงามกว่า แล้วประทีปในเวลากลางคืนกับกองไฟใหญ่อันไหนงดงามกว่า กองไฟงดงามกว่า กองไฟยามกลางคืนกับดาวพระศุกร์กับดาวพระศุกร์ตอนใกล้รุ่งอันไหนงดงามกว่า ดาวพระศุกร์งดงามกว่า แล้วดาวพระศุกร์กับดวงจันทร์อันไหนงดงามกว่าดวงจันทร์งดงามกว่า ดวงจันทร์กับดวงอาทิตย์อะไรงดงามกว่าดวงอาทิตย์งดงามกว่าเอาละสำหรับรายการธรรมะวันนี้ก็ได้หมดเวลาลงแล้วขอท่านผู้ฟังจง